ฮัลโหล
สวัสดีจ้าทำอะไรอยู่จ้า yaisong นี่ป้าแนนซี่เองนะจ๊ะสบายดีไหม
เออ ค่ะ อ้าว
สวัสดีค่ะ
เออตอนนี้ก็กำลังออกกำลังกายยามเช้าอยู่ค่ะ
<laughs> ป้ามีข่าวดีมาแจ้งจ้ะหนูได้ไปแลกเปลี่ยนที่จีนนะจ๊ะ
ฮะมีแลกเปลี่ยน
ใช่แล้วจ้ะแลกเปลี่ยนจ้า
ประเทศจีน อ๋อไปสวนสัตว์ที่จีน
ใช่แล้วจ้าเตรียมของให้เรียบร้อยเลยนะ
อ่า โอเค โอเคค่ะ
พร้อมเลยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวเลยทุกคนเราจะได้ไปสวนสัตว์ที่ประเทศจีนกันนะคะทุกคนค่ะเราจะต้องไปดูแล้วล่ะว่าที่นู่นเนี่ยจะมีไอ้เต้าหนุ่มตาขีดอบ สัตว์ชนิดอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะโอเคของเรียบร้อยแล้วนะคะโอ ค่ะ
หนูออกมาแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
ไปทางเรือนะลูก
ฮะ
ใช่แล้วจ้าโดยสารทางเรือนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะป้าจองให้แล้ว
ไป โดย เรือ เหรอคะ
ใช่จ้ะเป็นการพายไปเองด้วยนะ
แล้วใช้เวลากี่วันนะโอเคค่ะมันก็ต้องไปแล้วล่ะค่ะไป เฮ้ย ป้าแนนซี่หลอกให้ฉันพายเรือไปจีนเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to ช่องของ Yaisong.official นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวสองจะพาทุกคนนะคะ ไปดูสวนสัตว์แพนด้ากันค่ะ บอกเลยนะว่าเราเป็นคนที่ชอบแพนด้ามา เพราะว่ามันน่ารักมาก คือหน้าเหมือนฉันเลยอะ Anyway so ถ้าใครอยากชมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวนสัตว์แพนด้าเนี้ยมันจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง อากาศแจ่มใสมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสวนสัตว์หน้าตาเป็นยังไงนะโท ว้าย โห และตอนนี้นะจ๊ะเราก็เข้ามาในสวนสัตว์แพนด้าแห่งนี้แล้วนะคะ สถาปัตยกรรมต่างๆ จะดูมีความค่อนข้างออกไปทางจีน เกาหลี ญี่ปุ่นดินแดงนิดหนึ่งนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารต่างๆนะจ๊ะ คนก็ค่อนข้างที่จะพลุกพล่านจริงๆเลยนะคะ บางคนก็เดินไปเดินมาเหมือนเป็นบอทแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเดินทำไม สงสัยทำของหายนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็กำลังที่จะ เรียกได้ว่าตื่นเต้นกับการที่จะได้ดูแพนด้าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ และไม่ใช่แพนด้าธรรมดาแต่เป็นกังฟูแพนด้าด้วย และก็มีนกฟลามิงโกเดินตระตะแต่อยู่ตรงนี้เลยนั่นเองจ้ะต่อมานะจ๊ะทางซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นปราสาททางจีนที่สวยงามมากๆเลย และก็มีร้านอาหารนะคะ ซึ่งจะแพนกลับไปกลับมาทำไมภูมิประเทศจะเป็นหุบเขานะคะ อุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างเป็นอบอุ่นไปถึงหนาวเย็นนะคะ สรุปจะอุณหภูมิแบบใดไม่ทราบ
โอ้ยสวัสดีจ้ายัยสองสบายไหมวันนี้เป็นยังไงบ้างเป็นห่วงนะ
ก่อนอื่นเลยนะคะหนูขอถามนิดนึงค่ะทำไมถึงให้หนูพายเรือมาที่ประเทศจีนคะแล้วคุณป้าถึงนั่งเครื่องบินมาได้
พอดีว่า ป้าจองตั๋วไว้แล้วนะจ๊ะก็เลยแบบว่าไม่ทันที่จะได้บอกนะจ๊ะ
หาเหตุผลที่ดีกว่านี้ได้ปะโชคดีเราเป็นคน professional อยู่แล้ว เราก็ไม่มานั่งหวั่นกับเรื่องแค่นี้หรอก โอเคค่ะ อีป้า อุ๊บ โอเคค่ะ อีแก่อุ๊บ โอเคค่ะ คุณพี่แนนซี่ จะให้ยัยสองไปดูที่ไหนก่อนดีคะ
เริ่มจากสวนสัตว์แพนด้าแล้วกันจ้ะ
สวนสัตว์แพนด้าเลยเหรอคะเสีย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 你吃饭了吗 <laughs> 你吃饭啊 <laughs> ว้าวสวนสัตว์อันนี้มันช่างใหญ่โตโอฬารจริงๆเลยนะคะภูมิประเทศคือแบบลดหลั่นกันมากเลยนะชอบมากที่ที่สุดว่าสวยเลยนะเอาจริงเราลงเข้าไปดูข้างในใกล้ๆกันเลยแล้วกันนะคะนี่คือปราสาทราชวังจีนนะคะนี่คือจุดที่แพนด้าอยู่นั่นเองนะคะที่เขาเรียกว่า Giant Panda นะเป็นแบบแพนด้าตัวใหญ่นะตัวใหญ่มากอีป้าบอกว่ามีลูกเพิ่งเกิดค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปดูก่อนนะคะว่าอยู่ตรงไหนกันนะแล้วอยู่ไหนวะสวัสดีระพอข้ากินนิดนึงนะจ๊ะรู้สึกอร่อยมากเลยละจ้าน้องก็กำลังวิ่งนะคะไปทางไหนไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะสงสัยจะหิวน้ำน้องมากินน้ำโอ้ยทำไมน้องน่ารักจังเลยอ่ะ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ เยี่ยมจวมเยี่ยมจวมเยี่ยมตวมเยี่ยมฮัลโหล ไปไหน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 
ไปไหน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 
มากินน้ำก่อนเลยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนอุ้ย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 น้องน้อง อุ้ยน้องน้องชื่ออะไรอ่ะ น้องชื่อลินลินว้ายลิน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 เพศเมียอายุ1 ปี 0.9 0.9 ปีก็คือเท่าไหร่กี่เดือนวะ <laughs> ลินลินสวัสดีจ้าหนูทำอะไรอยู่วะตอนนี้ลินลินก็กำลังสำรวจอยู่นะคะว่าแบบว่าตรงนี้มันมีอะไรที่มันดูไม่ชอบมาพากลนะมึงก็อย่ามาส่องกูเยอะสิกูก็ตื่นเต้นเป็นนะน้องกำลังวิ่งนะคะอุ้ยอุ้ยเขากำลังนอนกันอยู่เลยอะลินลินง่วงนอนเปล่าลูก ลินลินง่วงนอนเปล่าลูกน้องบอกว่าแม่กูไปไหนวะเนี่ยกูหิวเต็มแย่แล้วเนี่ยน่าจะใช่นะขอนอนด้วยคนได้ไหมแม่ แล้วง่วงอ๋อ น้องนอนเลย จบแค่นั้นแหละที่เราต้องการนั่นแหละแค่นี้เลย เขาบอกว่า Giant Panda เนี่ยจะใกล้สูญพันธุ์และคือมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ Giant Panda หรือว่าแพนด้ายักษ์เนี่ยนะคะเขาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตระกูลหมี เขาจะมีถิ่นอาศัยอยู่ที่ประเทศจีน น้องเป็นสัตว์กินพืชนะคะ น้องจะกินแค่ใบไม้โดยเฉพาะไม้ไผ่ค่ะ ซึ่งแบบกินเยอะมากเกือบ 99% ของแบบว่าอาหารทั้งหมดเลย แม้ว่าไผ่เนี่ยจะเป็นพืชที่ให้พลังงานกิโลแคลอรี่ที่ต่ำมากๆ แพนด้ายักษ์นะคะจะใช้เวลากินไผ่เนี่ยนานถึงวันละ 16 ชั่วโมง ต้องกินเยอะนะคะ กินเยอะเพื่อจะได้พลังงานให้เพียงพอต่อร่างกาย และบอกเลยนะว่าน้องต้องขับถ่ายวันละ 40 กว่าครั้ง ทำให้แบบเอาจริงป้าคือในฤดูหนาวนะ น้องอ่ะจะไม่จำศีลเว้ย น้องอ่ะได้พลังงานได้เพียงพอ น้องก็ต้องไปออกไปหาอาหารต่อ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ได้รับแจ้งมาว่าลามั่งป่วยค่ะลามั่งป่วยเป็นอะไรไม่รู้ แต่ว่าการทั่วไปแล้วเนี่ยเราต้องกักตัวสัตว์ที่ป่วยเนี่ยไม่ให้อยู่รวมกับสัตว์ทั่วไปค่ะ โอ้แย่แล้วละสิน้องเหมือนจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ดูค่อนข้างตื่นกลัวมากเลยอ่ะ ป้าเขาบอกว่าน้องป่วยแต่ว่าไม่รู้ว่าป่วยเป็นอะไรนะ move นะคะ เดี๋ยวเรา move ไปที่โซน quarantine ก่อนเลยนะทำไมโซน quarantine หรือว่าโซนกักตัวมันเป็นจีนจังวะ move เข้ามาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งศูนย์ผ่าตัดที่นี่นะคะ เพื่อที่จะได้ผ่าตัดแล้วก็ดูแลสัตว์ได้อย่างสะดวกใกล้ชิดกับศูนย์ quarantine เนาะนี่คือศูนย์แบบผ่าตัดเวอร์นะเอ้ยอันนี้ก็สวยนะเนี่ยเอ้ยนี่ก็สวยอ่ะอะไรดีวะ อันนี้เล็กไป ธรรมดาไปเท่านั้น บอกเลยว่าเท่านั้น เออเป็น feel จีน feel ไลเนาะเดี๋ยวปรับก่อนนี้ มันอยู่ไหนวะแก นี่ไงนี่ไง โอเค แล้วเราก็ต้องค่อยๆขยับนิดนึงนะคะ ขยับทีละนิดทีละหน่อย ถ้ามันเอียงๆวะ ถ้ามันเอียงๆวะแก เอาดีๆ ได้แค่นี้จริงดิ เป็น feel ใหม่แบบใหม่แบบเอียง แบบเอียง มันปรับไม่ได้วะไม่ลงหรอกอะแก ว้ายแกนางกำลังที่จะแบบตรวจน้องอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าน้องเป็นโรคอะไร เอ้าทำไมมึงขนน้องออกมาได้อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปที่การ research นะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่า ตัวเชื้อ Bordetella เนี่ยอยู่ไหน นี่นะคะก็จะมีเชื้อโรคต่างๆ มากมายเลยนะ Avian Influenza นี่ไง Bordetellosis นะคะ ตอนนี้เรามีสัตวแพทย์2คนนะคะ ก็คือเจเชอรี่กับเจทอมมี่นะคะ ตอนนี้นะคะเจเชอรี่เนี่ยก็กำลังเรียกว่า research อยู่ ไหนไปดูอีเจเชอรี่สิอีเจเชอรี่มันทำอะไรอยู่วะแก อีเจเชอรี่กำลังแบบศึกษาแบบตัวเชื้อโรคอยู่นะคะ แล้วก็ดูนางก่อนนะอีเจเชอรี่เป็นแบบเจผมทองนะคะอายแชโดว์เจคือแบบจึ้งเกินแม่นึกว่าแบบรันเวย์นี่นางกำลังศึกษาอยู่เห็นไหมเนี่ย ไหนดูซิว่าแบบอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ก็จะเป็นที่ชั่งตวงสารนะคะ แล้วก็ทิชชู่ม้วนใหญ่มาก กล้องจุลทรรศน์เลยนะคะ มีโน้ตบุ๊กด้วยอุ้ยแกหิมะตก หิมะตกตอนเวลากลางคืนด้วย อยากไปดูน้องแพนด้า ไปดูน้องแพนด้ากันว่าแพนด้าทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ ไปหาลินลินก่อน ไปหาลินลินก่อน ลินลินกำลังนอนอยู่นะคะ โอ้ยลินลินบอกว่าขอนอนหน่อยนะคะ ผมเหนื่อยมากๆเลยเอ้ยตื่นอ้าว หวัดดีจ้าน้องหลิน ขอโทษที่ปลุกนะ ไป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  หิวน้ำใช่ป่ะ แล้วน้องจับอะไร <laughs> ลอยสุดอะไรสุดเด้โอเค จังหวะนี้นะคะ น้องก็แบบรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ทำไมมันช่างเหงาจังเลย และตอนนี้เราก็กำลังจะรับเลี้ยงน้องแพนด้าสุดน่ารักแล้วจ้ะ ขอดูที่ Animal Trading ก่อนเลยนะคะ ว้าย ฉันได้รับของขวัญมาอย่างนั้นเหรอจ๊ะ อุ๊ย น่าจะต้องเป็น ของขวัญจากเพื่อนพ่อฉันแน่เลยอ่ะ เขาเปิดสวนสัตว์อยู่ที่โตรอนโตคุณรับมันให้หมดเลยได้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาน้องไป quarantine โรคก่อนนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะ จะบอกให้ ตัวนี้ดูเป็นพ่อพันธุ์ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ น้องยูเชงนะคะ เดี๋ยวเราจะ move น้องยูเชงเนี่ยไปที่ Habitat ใหม่นะคะ โอเค วางเลยเรียบร้อย มาค่ะ เดี๋ยวเราจะ set up ทั้งหมดเลยนะคะ ไปที่ Habitat ก่อนเลยนะคะ สปีชีส์นะคะ มีไหม Giant Panda Giant Panda เริ่ม เยอะอยู่นะ ขอดูหน่อยดิ เดี๋ยวเราเริ่มจากน้ำแล้วก็อาหารก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นในส่วนของกระจกปะนี่เป็นกระจกไงแก ฉันว่าฉันอยากจะให้น้องเนี่ยแบบออกมาอยู่ข้างนอกหน่อยเนาะ ก็จะถาดอาหารเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ แบบกระจายกระจายนิดนึง สักกี่จุดเดียว <laughs> 3 จุดพอปะ พอแหละอะ4 จุดไปเลย แล้วก็ ต้องวางน้ำด้วยนะคะ จริงๆน้ำเนี่ยเขาสามารถกินกับแหล่งน้ำตามธรรมชาติได้นะ แต่ว่าเราก็วางๆไปก่อน อันนี้วางเป็นแบบยาวแล้วกันนะคะ ที่ฉันแบบวางแบบเละมากเลยนะ วางแบบไม่มีศิลปะอะแก <laughs> ว้ายน้องมาแล้ว น้องมาแล้ว แก น้องมาแล้ว อันนี้คือใคร อ๋อ ยูเชง ยูเชงมาแล้วนะคะ น้องเป็นตัวผู้ที่ดูค่อนข้างแข็งแรงนะ แล้วก็ไม่เคอะเขินไม่ขี้อายนะคะ หวังว่าน้องจะสร้างลูกได้แบบจึ้งๆนะ แพนด้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีลูกยากมากนะคะ มีลูกยากมากจริงๆเลยนะ แล้วเราก็สร้างอันนี้ด้วยเป็นแบบ feeding station นะคะ ให้น้องเขาได้แบบว่ากินนิดนึงเนาะอันนี้ได้หยุดนะวางตรงนี้ปึ๊บวางไปก่อน 1 จุดนะคะ 1 จุดก็วางตรงนี้ด้วยอีกจุดหนึ่งนะ จะได้แบบให้น้องเขามากินนะคะ โอเค วางเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำอันนี้นะคะ เป็นแบบเหมือนเป็นแบบเป็นไม้ไม้หน่อยนะตอนนี้เรายังต้องให้พวก food enrichment ด้วยก็คือแบบว่าบางทีแล้วอาหารที่เขากินเนี่ยมันทีมันน่าเบื่อนะนี่เขาจะรู้สึกไม่อยากกิน โอเค ที่ให้อาหารแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันอยากกินอันนี้จังเลยทำยังไงถึงจะได้กินนะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า food enrichment นะคะเหมือนต้องกลิ้งก่อนเนาะถึงจะมีอาหารออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะวางสเปะสปะมากเลยอะแกทำไงดีอะแกวางไม่สวยเลยอะนอยอะแก ว้ายอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย วางตรงกลางเลยได้ปะจบ คือพูดตรงนะเล่นอะไรก็ได้แต่ความสวยงามคืออย่าค่ะอย่าพูดนะคะ เพราะว่าอุบาทมาก โอเค เดี๋ยวเราดูตัวของเล่นด้วยนะคะ เธอเอาของเล่นอะไรดี มีอันนี้เป็นบล็อกน้ำแข็ง กับกลองเฮ้ยมีกลองน้องตีกลองได้ด้วยอยากเห็นน้องตีกลองว่ะ เอากลองสักอันไหมเหมือนวางเหมือนจับวางแบบละเกะละกะวางไปเลยอะแกน่าเกลียดมากอันนี้คือต้นไม้ที่เขาเอาไว้ใช้ข่วนนะคะแบบเขาใช้ข่วนกรงเล็บของเขาได้นะคะโอเคเราต้องพยายามตกแต่งให้มันสวยงามด้วยนะเธอไม่ใช่วางสเปซสปะอุ้ยแต่ฉันก็วางสเปซสปะอยู่นะเอาพูดตรงได้ปะเนี่ยถ้าวางตรงเนี้ยคนเวลามันมองมันก็จะดูแบบมันบังเว้ยแกเราต้องเปิดโล่งนิดนึงเนาะถ้าเราจะวางนี่อะวางตรงนี้อันนึงแล้วก็อันนี้วางไปแล้วนะคะ ว้ายมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะน้องแพนด้าของเรานะคะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ละคนคือแบบวิ่งหน้าตั้งมาเลยวิ่งหน้าตั้งมาเลยยังไงต่อปุ๊บ โอ้ยแพนด้าน่ากลัวมากแยกออกมาจากร่างเดียวกันเลยเวอร์นะคะเฮ้ยเอ็งซนไปปะเนี่ย ซนเกินฮัลโหลจมูกฟุดฟิตฟุดฟิต ช่างหอมเสียนี่กระไรมายังไงมันแบบมันใหม่ใช่ไหมมันเลยแบบงงว่าแบบที่นี่คือที่ไหนใช่ไหมรู้ก็รู้เลยเนี่ยอุ้ยขอเดินดูก่อนนะ ที่นี่มันช่างดูประหลาดจริงๆเลยนะแต่ฉันก็รู้สึกหิวข้าวขึ้นมาเสียแล้วแหละงำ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  งำ งำ งำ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 กรุบกรุบเห็นไหมน้องสามารถกินน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติได้ด้วยนะคะเธอเห็นไหมว่านิ้วเท้าของน้องแพนด้ามันมี6นิ้วสามารถใช้นิ้วในการตะปบยอดไผ่สูงๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะตอนนี้น้องก็กำลังเล่นละไงต่อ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  อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย งำมาคนก็เริ่มหลั่งไหลกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะอู้ดูได้สิจ้ามันช่างน่ารักอะไรเช่นนี้เลยแหละจ้าโอเคไปดีกว่าอีแก่สวยจังเลยค่ะแม่ อยากได้จังอีแก่โอ้พระเจ้าโอ้โหคุณเห็นนั่นไหมล่ะผมอ่ะบอกเลยนะว่าอยากซื้อให้ได้คุณนะโอ้พระเจ้า น่ารักเกินไปเปล่าไอ้บ้าเอ้ยเออคุณครับผม ไอ้บ้าเอ้ยมันตลกเกินไปแล้วล่ะว้ายแก โอ้พระเจ้า นั่นมันตัวบ้าอะไรกันแน่นะ โอ้โห ชักจะเริ่มรู้สึกกลัวแล้วสินะจ๊ะไอ้เข้บุกแล้วล่ะตอนนั้นคือรู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าฉันจะต้องใช้จระเข้ในสวนสัตว์แห่งนี้ให้เป็นประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดสวัสดีค่ะป้าแนนซี่ <laughs> อยู่โรงแรมสบายไหมคะ
อ้าวสวัสดีจ้า สบายเลยจ้า
พอดีว่า managers ของที่นี่เขาเรียกอะค่ะอยากจะขอคุยกับคุณป้าแนนซี่สักหน่อยอะค่ะนัดที่สวนจระเข้ค่ะโอเคค่ะไว้เจอกันนะคะ <laughs> เสียเสีย สวนสัตว์น่ารักมากเลยค่ะป้าแนนซี่ดูจระเข้สิคะ <laughs> จริงๆเดี๋ยวคุณป้าเดินมาตรงนั้นก่อนได้เลยค่ะ <laughs> แกก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วล่ะ อุ๊ย อุ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนแก่ตกน้ำค่ะ บ่อจระเข้ด้วยอ่ะช่วยด้วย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  ไม่มีใครได้ยินเลยเหรอคะเนี่ย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของยัยสองด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ